เยาวชนเป็นวัยที่มีความคิดสร้างสรรค์และสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในสังคม อย่างเช่นเยาวชนที่ศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการรวมตัวกันเข้าแข่งขันการนำเสนอบอร์ดเกมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาบูลลี่ในวัยเด็กจนได้รับรางวัลชนะเลิศ
สำหรับแรงบันดาลใจในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือแรกๆเราได้รู้จักกับโครงการของ gen-u ค่ะของ unicef แล้วก็ unicef บอกว่าเนี่ยเราต้องการที่จะแก้ปัญหาใน3จังหวัด แล้วก็พวกเราก็เลยรวมทีมกันรวมทีม แล้วก็เลือกปัญหา ซึ่งพวกเรานั้นเป็นนักศึกษาศึกษาศาสตร์ใช่ไหมคะพวกเราก็เลยเลือกที่จะเอาปัญหาที่มันเกี่ยวกับเด็กที่อยู่ในโรงเรียนแล้วพวกเราได้ไปลงพื้นที่แล้วก็ได้สรุปมาว่าเนี่ยเราจะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับการบูลลี่หรือว่าการกลั่นแกล้งในสถานศึกษา ก็คือเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับเด็ก ก็ทำให้เด็กนั้นเข้าใจหรือว่าตระหนักถึงพฤติกรรมการบูลลี่มากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะลดปัญหาเหล่านี้ได้ลงค่ะ และอีกอย่างหนึงก็คือสิ่งที่พวกเราเลือกแก้ไขคือบอร์ดเกม Dawn ใช่ไหมคะบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Dawn Dawn ที่แปลว่ารุ่งอรุณ ก็คือรุ่งอรุณที่ปลุกผู้คนที่หลับไหลเกี่ยวกับปัญหาการบูลลี่ กลับมาตระหนักถึงปัญหาการบูลลี่ว่าสิ่งเนี้ยเป็นปัญหาสำหรับตอนนี้ก็คือเหมือนมันแค่เป็นแค่จุดเล็กๆ แต่ถ้าไปกระทบกับจิตใจใครบางคน มันก็กลายเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจตลอด กลายเป็นปมด้อยของเขาไปได้ พวกเราก็เลยเลือกที่จะแก้ปัญหานี้ แล้วก็เลือกที่จะแก้ด้วยเครื่องมือที่เป็นเกมค่ะ ที่พวกเราได้รางวัลก็คือเราได้รางวัลด้าน ความเท่าเทียมค่ะความเท่าเทียมหรือแล้วก็เกี่ยวกับการสร้าง แรงบันดาลใจ หรือว่าสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองในประมาณนั้นค่ะ ทีมทั้งหมดมี 4 คนนะคะ แรกๆที่พวกเราได้ลงไปแข่งขันนะคะ ก็คือเหมือนพวกเราแค่อยากจะลองพิสูจน์ใจตัวเองครั้งหนึ่งว่าพวกเราทำได้ไหม ก็ไม่คาดคิดว่าจะได้ถึงระดับโลก แต่ว่าพวกเราคิดว่าเมื่อพวกเราลงมือทำแล้ว พวกเราต้องเต็มที่ ถึงแม้ว่าจะแพ้หรือว่าชนะคือพวกเราต้องเต็มที่ไว้ก่อน แล้วก็สุดท้ายพวกเราก็แบบได้แบบเหมือนได้ผลเกินคาดหมายที่เราได้วางไว้คนก็ดีใจค่ะ สำหรับอุปสรรคที่พวกเราได้ลงมือมานะคะ เหมือน มันพวกเราด้วยกับการที่เราเป็นนักศึกษาครูแล้วก็เป็นนักศึกษาด้วย ก็คือเราต้องเสียสละเวลาของตัวเองอยู่แล้ว คือถ้าเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็น สร้างประโยชน์แก่สังคมก็คือเราต้องสละเวลาตรงนี้ แล้วก็บางครั้งมันก็ท้อที่ว่ามันเหนื่อยกับทุกอย่าง การเรียนอีกหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำอีก แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้พวกเราลุกขึ้นมาใหม่ ก็คือเหมือนพวกเราทั้งทีมช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็ให้มองเป้าหมาย เดิมที่เราตั้งไว้ เป้าหมายเดิมที่เราตั้งไว้ว่าเราจะไปเราจะทำเพื่ออะไร วันไหนที่เราเหนื่อยเราพักได้ แต่ว่าเราต้องไปต่อให้ได้ค่ะสำหรับบทเรียนที่เราจากที่เราได้ลงไปแข่งขันเหมือนกับว่าอย่าหยุดที่จะเติบโตค่ะ เหมือนถึงแม้ว่าเราจะทำสำเร็จแล้วขั้นหนึ่งแต่เราก็ต้องทำมันให้เต็มที่แล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ด้านที่เรายังพัฒนาไม่ถึงจุดสูงสุดอะค่ะ เราก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อย ๆสำหรับสิ่งที่อยากจะฝากน้องๆเหมือนหนูเองก็เป็น เด็กในพื้นที่ 3 จังหวัดใช่ไหมคะ พวกเราก็จะมีทัศนคติที่ว่าเหมือน เราไปไม่ถึงหรอกจุดนั้น เหมือนเราไม่มีโอกาสเหมือนหลาย ๆ อย่างในพื้นที่ 3 จังหวัดเหมือน ทุกคนก็จะเห็นว่าเหตุการณ์อะไรทุกอย่าง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสไปถึงจุดนั้นได้ แต่อยากจะให้น้องๆลองก้าวออกมาสักก้าวหนึ่ง เมื่อเราออกก้าวออกมาแล้วอ่ะผู้ใหญ่ก็จะเห็นว่า หลาย ๆ อย่างก็จะสนับสนุนเราเอง แต่ว่าต้องให้ตัวเราก้าวออกมาก่อน เมื่อนั้นแหละอีกหลาย ๆ อย่างสิ่งแวดล้อมต่าง ๆ หรือว่าผู้ใหญ่ต่าง ๆ ก็จะมาสนับสนุนเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในฐานะที่เราเป็นมุสลิมใช่ไหมคะ สิ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือเหมือนเราจะออกไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำเพื่อสังคมหรือว่าสิ่งที่ดีต่อสังคม เราก็อย่าลืมที่ความเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นมุสลิม นั่นแหละเป็นการดะวะห์อย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านมารยาทหรือว่าถ้าเราไปเจอกับสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรม การวางตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นมันจะฝึกฝนเราหรือว่าจะฝึกฝนเราให้เราสามารถอยู่ในสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรมได้ อยู่กับทุกคนได้อย่างมีความสุขค่ะ
แนวคิดของเยาวชนที่เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ตาม แต่ด้วยความพยายามทุ่มเท เพื่อให้ความตั้งใจของตนเองเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาสังคม และไม่ท้อแท้กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น จนนำไปสู่ความสำเร็จที่ได้ตั้งใจเอาไว้